สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ดวงความรักค่ะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ คือไพ่ตัวตนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยเขาได้ justice คือความยุติธรรม ตอนนี้นะคะความยุติธรรมเนี่ยลงมาตัดสินจริงๆ หลายๆราศีก็เจอใครผิดลูกผิดเมียผิดผัวผิดอะไรก็แล้วแต่ทำของหรือเล่นคุณไสยมนต์ดำตอนนี้นะคะสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมกำลังลงมาตัดสินแล้วนะคะ ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ที่กำลังทำความชั่วความร้ายอยู่นะคะ ความชั่วนั้นจะบังเกิดขึ้น ไม่ว่าไปแย่งสามีเข้ามาด้วยการทำเสน่ห์ทำคุณไสยทำให้หลงทำให้รัก หรือว่าจะใช้ความสาวความอะไรของคุณก็แล้วกันด้วยเล่ห์ต่างๆของคุณเนี่ยกรรมนั้นเนี่ยจะเข้ามาสนองคุณในเร็วๆวันนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับกับมันไว้ให้ดีๆนะคะ ชาวราศีกันนะคะ วัยสักประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็มองโลกในแง่ดี ความสดใส ความทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมพรั่ง แล้วก็เป็นคนที่นำสมัยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้จะไปไหนก็ไปได้อย่างใจตัวเองเลย ไปได้ทุกที่ ทำอะไรเสี่ยงเสี่ยงเสียวเสียว ทำได้หมดทุกอย่างในตัวเองที่ตัวเองอยากจะทำก็ทำได้หมดนะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดอะไรมาก ยังถือว่าอายุน้อยอยู่ และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่คนดื้อ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองมากกว่า ถ้าอยากจะทำก็คือจะทำนะคะ อันนี้ต้องบอกกันนิดนึงว่าเราอ่านราศีกันย์ในลักษณะของปัจจุบันเจ้าชะตาคือ justice หมายถึงความยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เราต้องอธิบายก่อนว่าผู้หญิงที่ปรากฏในภาพแล้วก็เดอะฟูที่มาปรากฏเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร แล้วเราจะมาสรุปให้คุณฟังว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็ต่อไปก็คือการเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่ง มันน่าจะเป็นผู้ชายที่เขาน่าจะแต่งงานแล้ว แต่ว่าคุณอาจจะไม่ทราบ อันที่สำคัญเนี่ยเขาแต่งงานเรียบร้อยแต่คุณเนี่ยสิคะ อนาคตเนี่ยเป็นเดวิลไปเลยนะคะ คือแต่งงานหรือไม่แต่งงานเนี่ยคุณไม่สนใจ เพราะคุณอย่าลืมว่าคุณใช้ชีวิตของคุณแบบ The Fool ก็หมายถึงว่าใช้ชีวิตแบบอิสระจะไปไหนทำอะไรก็ได้ไม่สนใจใครทั้งนั้น เพราะว่าด้วยวัยด้วยความคึกคะนองด้วยอะไรของคุณก็แล้วแต่นะว่าเลี้ยงคุณมายังไงแบบไหนเราไม่ทราบ แต่บังเอิญในอนาคตที่จะถึงเนี่ยคุณจะต้องตาต้องใจกับผู้ชายคนที่เขาแต่งงานแล้วเนี่ยคะ แล้วคุณจะต้องทำทุกวิถีทางเลย ทำทุกวิถีทางเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ผู้ชายคนนี้มาครอบครอง การที่คุณหลงระเริงไปกับกิเลสตัณหาและทำได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ คุณอยากได้อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะได้มาซึ่งถูกหรือผิด คุณไม่สนใจหรอก คุณจะเอาหมดเลย เพราะว่าคุณถือว่าคุณสาว คุณสวย คุณมีความรวย คุณมีความพร้อมทุกอย่าง ทุกอย่างในหน้าที่ของคุณพร้อมหมด ใครจะแต่งงานแล้ว ใครจะมีความสุขกับครอบครัว ฉันไม่สนใจ ฉันไม่ได้ด้วยเล่ห์ ฉันก็เอาด้วยกล ฉันไม่ได้ด้วยมนต์ ฉันก็เอาด้วยคาถา นี่คือความคิดของคุณนะคะ เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้เลย เพราะว่าอนาคตมันคือเดวิลที่คุณเนี่ยเป็นผู้ที่กระทำ คือแย่งเขาอะเอางี้แล้วกัน คุณคิดที่จะแย่ง สามีของเขาเนี่ย เอาง่ายๆเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเป็นโคตรเดวิลด้วยนะคะ จะบอกให้คุณก็พัง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ความยุติธรรมมันมีจริงเสมอๆในทุกราศีนะคะ เขาจะเข้ามาช่วยเสมอๆสำหรับผู้ที่กระทำดี กระทำถูก กระทำต้อง เขาจะช่วยเสมอๆ ความยุติธรรมไม่ลำเอียง เขาช่างแล้วว่าเนี่ยคุณเนี่ยกำลังทำตัวอย่างนี้ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ ครอบครัวถือศีลอยู่ด้วย แล้วคุณทำตัว แบบนี้นะคะ เวรกรรมเนี่ยจะตามคุณอย่างเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอบอกไว้เลยว่า ชาวราศีกันเนี่ยมีบางท่านเท่านั้นนะคะ ที่กำลังคิดที่จะแย่งของรักของหวงจากผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราไม่สนับสนุนเลยนะคะ เพราะเราเห็นไพ่แบบนี้แล้วเราบอกได้เลยว่ากรรมจะจิตติดจรวดมากๆเลย คุณจะไม่สมหวังเลย คุณจะ มีรักกี่ครั้งคุณก็จะ พลาดหมดทุกครั้งเลย เนี่ยคือ คือสิ่งที่คุณจะต้องได้รับในอนาคต ถามว่าทำไม เราก็ไม่ทราบหรอกนะคะ ว่าการที่วันนี้คุณเกิดมาเป็นคนที่ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วบอกว่าทำไมฉันก็เป็นคนดีแต่ฉันอาภัพรักเหลือเกินอย่างเงี้ย อดีตคุณอาจจะได้ทำสิ่งพวกนี้มาก็ได้นะคะ เป็นการผิดศีลเนี่ย เป็นการกระทำในสิ่งที่ผิดนะคะ ให้มันได้สมปรารถนาคุณน่ะ มันน่าจะเป็นในลักษณะนี้ปัจจุบันนี้คุณก็เลยไม่ได้สมหวังกับใครสักคนเดียวใช่ไหมคะ มันเลยกลายเป็นอย่างนี้ แต่ผู้ที่สมหวังก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี เพราะฉะนั้นออร่าพูดถึงคลิปนี้ แล้วก็ชาวราศีกันในท่านนี้ก็คือในราศีกันที่กำลังจะมาบอกถึงความยุติธรรม มันมีจริงหรือเปล่า มันมีจริงๆค่ะ แต่ว่าเราต้องคิดก่อนว่าอดีตเนี่ยเราไปทำอะไรมาหรือเปล่า ที่มันเป็นการฉกฉวยผลประโยชน์นั้นๆมาเพื่อให้ตัวเราได้สมหวังอย่างเงี้ยมีหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีลองไปนั่งคิดดูให้ดีซิว่าพี่น้องเราหรือใครก็แล้วแต่มีไหมที่ไปแย่งของใครเข้ามาด้วยที่ลักษณะของคาถาด้วยมนต์ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันมีไหม มันกรรมมันเป็นกรรมพันธุ์นะคะ มันเป็นเผ่าพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้นเราหยุดสร้างกรรมนะวันนี้มันจะได้ไม่ไปถึงลูกถึงหลานเราไงคะ ออร่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยที่กำลังก้าวสู่กรรมหรือว่าเป็นผู้รับกรรมหรือว่าเป็นผู้ต้องชดใช้ เพราะทุกคนกรรมล้วนแล้วแต่เกิดจากการกระทำทั้งสิ้น ไม่มีใครนะคะหนีกรรมพ้นไอ้ที่เราทุกข์ไอ้ที่เราโศกไอ้ที่เราเศร้ากันทุกวันเนี้ยก็เป็นผลมาจากการกระทำทั้งสิ้นเราลองหันมาดูสิคะว่าตัวเราเนี่ยได้กระทำอะไรไว้บ้างได้กระทำจิตใจใครให้เขาสะเทือนไหมได้ทำ ทำร้ายใครโดยที่เราไม่ตั้งใจหรือเปล่าไปขอโทษกันซะนะคะมันจะได้จบเวรจบกรรมซะบางทีเนี่ยเราไม่รู้ไงคะว่าอ๋อเขาเขาแต่งงานแล้วเราไม่รู้บางทีผู้ชายมันก็ไม่บอกอะนะแล้วก็อีกอย่างภรรยาก็อยู่ไกลไกลเอ๊ะเราก็ไม่เคยเห็นเขาไปไหนเราก็เห็นเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่าเราก็เผลอกายเผลอใจใช่ไหมคะบางคนก็เป็นเช่นนี้ได้เพราะว่าออโรราก็ดูไพ่มาเยอะเหลือเกินมันก็จะมีเหตุการณ์แบบว่าไม่รู้จริงๆว่าเขาเนี่ยแต่งงานแล้วเขาก็ไม่เคยบอกไม่มีอะไรจนปีสองปีผ่านไปแล้วถึงรู้ว่าเออเขา เขาแต่งงานแล้วนี่เขาอย่างนี้แล้วทำไงคะมันสายไปแล้วใช่ไหมคะพอมันสายไปเราต้องกลับลำยังไงอะคะให้มันนิ่มนวลที่สุดตรวจสอบให้ดีสักหน่อยนึงเดี๋ยวนี้มันชอบหลอกกันไปหมดเลยอะเพื่อที่จะหวังฟัน อันเนี้ยอยากได้ก็ต้องหลอกไปบอกว่าเลิกแล้ว ไม่มีอะไรต่อกันแล้วอ๋อเดี๋ยวแค่กลับไปหาลูกอย่างเงี้ยค่ะคือคำโกหกทั้งนั้นแหละเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอะไรเขาก็ต้องเอาเราไปได้ถูกไหมคะถ้าเกิดเขามีอะไรนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่ข้างนอกแล้วต้องรอต้องรอแล้วก็รอใช่ไหมคะอย่าไปเชื่อมากนะคะคำผู้ชายเนี่ยบางครั้งคำผู้ชายก็หลอกเราเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะมันมันเข้ากับอันนี้เลยมันเข้ากับราศีกันนี่เลยการที่บางครั้งเราเราไม่รู้มันก็ไม่ได้ว่าเราจะแก้ไขไม่ได้นะคะพอเรารู้แล้วเราก็แก้ไขซะให้มันดีจะได้ไม่มีปัญหา ในอนาคตอันใกล้และไกลนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราก็จะต้องมีครอบครัวเหมือนกันเราก็ต้องมีลูกเหมือนกันแล้วถ้าลูกเราเกิดเป็นสาวขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะที่ออร่าพูดไว้แต่ละคลิปแต่ละคลิปน่ะลองหันไปฟังเถอะค่ะมันมีประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่กำลังเดินผิดทางอยู่เนี่ยจะเป็นมือที่สามหรืออยากจะแย่งเข้ามามันเย้ายวนเหลือเกินมันนู่นนี่นั่นอย่าลืมนะคะ กรรมมันมีจริงเนี่ยความยุติธรรมมันขึ้นมาบอกเลยว่า ถ้าคุณทำผิด คุณต้องคิดให้ดีแล้วก็เลิกซะกลับเนื้อกลับตัวซะเพราะว่าณบัดนี้ความยุติธรรมได้ลงมาแล้วได้ลงมาสู่ราศีกันเรียบร้อยแล้วถ้าราศีกันทำถูกราศีกันจะเจริญรุ่งเรืองและจะมีคู่ที่อยู่กันยาวไปเลยแต่ถ้าราศีกันทำไม่ถูกจะต้องรับกรรมนั้นโดยการที่คุณจะไม่มีคู่และหันไปทางไหนก็จะเห็นแต่ภาพบาดตาบาดใจเพราะนั่นเราเคยทำเอาไว้ไงคะเพราะฉะนั้นออร่าฝากด้วยนะคะคลิปของชาวราศีกันเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะต้องเป็นเช่นนี้นะคะดูคลิปนี้แล้วก็ดูแค่ว่ามันได้ความรู้อะไรแล้วก็เอาไปใช้ได้แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงหรือมันไม่ไม่เข้ากับคุณเลยก็อย่าไปวีนมัน เพราะว่ามันอาจจะเป็นเราหรือไม่ใช่เราหรือมันอาจจะต้องไปเตือนเด็กคนนั้นที่กำลังจะเดินสู่ เดวิลในวันหน้าก็ได้ เพราะมันมีประโยชน์สำหรับคนบางคนอยู่แล้วนะคะ ในการที่เราทำคลิปแต่ละคลิป มันไม่ใช่ทุกคนจะได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ที่เราให้เน้นคือเน้นความรู้จากไพ่ ควรจะใช้สติฟังให้เยอะๆ แล้วก็ลองเอาไปลำดับดูว่าเราใช้อะไรจากไพ่กองนี้ได้บ้างนะคะ ออร่าก็ขออนุญาตฝากคลิปของชาวราศีกันย์และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ